ทุกคนครับ คลิปนี้ไม่ใช่ EP 2ของ King Legacy นะคะ แต่ว่ามันคือคลิปฆ่าบอสนะคะ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนมันอีกรอบหนึ่ง มันมันมากเลยอะ ฝนอุกกาบาตอุกกาบาต ปุ้มอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ตอนนี้เราห้ามตายถ้าเราตายก็คือจบ แต่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เรามีโอกาสเกิดใหม่ประมาณเป็น10อะ <laughs> จับล็อกตัวฝนอุกกาบาตอุกกาบาต โอ้โหบอสกระเด็นไปไกลเลย นี่จับล็อกตัว โอ้ยขี่หินทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเง้นตอนนี้มาช่วยกันฆ่าบอสก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะจบก่อน ช่วยกันช่วยกัน teamwork teamwork ไม่ต้องรอดต้องช่วยกันอย่างเดียว ตูม จับล็อกตัว ถ้ามันจะปล่อย skill ใส่พี่ฟิกก็จับล็อกตัวตลอด ฝนอุกกาบาต อุกกาบาต โอ้โหโอ้โหจับล็อกตัว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จัดการ พวกเรานี่มีแต่ skill ขังเนาะ จริงๆไอพวกที่พี่ฟิกบอกว่ามันคือ skill จับล็อกตัวก็คือ skill ขัง skill ขังให้ติดให้ไปจูบกับพื้นใช่เขาเรียกอย่างนั้น อียะ ฝนเอ้ยอุกกาบาตเฉยๆไม่ใช่ฝน แรงโน้มถ่วงพื้น อุ้ยแช่แข็ง ฝนอุกกาบาตโอ้ยโอ้ยไม่โดนตีนี่มันไงไม่ไง พื้นแรงโน้มถ่วง อุกกาบาต พื้นแรงโน้มถ่วง ฝนอุกกาบาตเอ้ยเอ้ยปล่อยออกไปสิ นี่จับล็อกตัวก่อน อุ้ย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  skill ขัง อุ้ยบอสนอนหลบได้อ่ะเฮ้ยกูมันปล่อย skill พื้นแรงโน้มถ่วงฝนอุกกาบาต อุกกาบาต นี่อุกกาบาตอย่างเดียว โคตรเท่ เฮ้ยจะ3 นาทีแล้วเนี่ย ถ้า15 นาทีก็คือเกินแล้ว
คือบางที นกไข่
ต้องช่วยกัน เอ้ยผลักบอสได้ด้วยเหรอ ฮะ อุ้ยผลกังฟูโคตรเท่อะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้สิ คลิปนี้คือคลิปฆ่าบอสไม่ใช่คลิป King Legacy EP 2ผมเตือนแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ มันใกล้ตายแล้วพวกเรา เหลืออีกนิดเดียว เย้
หมดสองคนเลยนะพวกเรา
พรุ่งนี้ มาถ่ายคลิป King Legacy EP 2อ่าฮะ บุยบุย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างให้มันหมดนี่แหละ บ๊ายบาย